คำว่า สติ เป็นถ้อยคำที่หลายคนคุ้นหู จนกลายเป็นเหมือนคำธรรมดาในชีวิตประจำวัน เราบอกกันว่า ตั้งสิทธิ์ตั้งสติในยามเผลอ โมโห หรือหวั่นไหว แต่ในอีกด้านหนึ่ง สติเป็นคำที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก มันไม่ใช่เพียงการฝืนใจให้นิ่ง ไม่ใช่การกดอารมณ์ หรือทำหน้าตาเฉยชาจนเหมือนไร้ความรู้สึก สติในความหมายของพระพุทธศาสนาคือ การรู้ตัวอย่างต่อเนื่อง รู้พร้อมด้วยความอ่อนโยนและปัญญา รู้ทันสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในกายและใจ อย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ด่วนตัดสิน ไม่ผลักไส ไม่ดึงรั้ง เมื่อใดที่สติยืนอยู่ข้างเรา เมื่อนั้นเราจะไม่พ่ายแพ้ต่ออารมณ์ของตนเอง แม้อารมณ์จะร้อนแรงเพียงใดก็ตาม เพราะเราได้ไม่ถูกมันพาไป เราเห็นมันตามที่มันเป็น ในวันที่การจราจรติดขัดยาวเป็นกิโลเมตร การบีบแตร การแซงปาด การเร่งเครื่อง ลุกลามเป็นไฟแห่งอารมณ์ง่ายดาย เรามักคิดไปเองว่า อารมณ์โกรธคือพลังที่ผลักให้เราเอาตัวรอด แต่บ่อยครั้งมันกลับผลักเราไปสู่คำพูด และการกระทำที่ทำร้ายทั้งผู้อื่นและตัวเอง ถ้าในเสี้ยววินาทีก่อนที่เราจะตะโกนด่า เราหยุดและได้ยินเสียงลมหายใจเข้าของตนเอง เราจะพบพื้นที่เล็กๆ ระหว่างสิ่งกระทบและการตอบสนอง พื้นที่นั้นเองคือพื้นที่ของสติ เป็นที่ว่างที่ทำให้เรามีทางเลือก ไม่จำเป็นต้องตอบสนองด้วยนิสัยเดิมๆ สติไม่ทำให้ปัญหานอกตัวหายไป แต่ทำให้ใจไม่พังทลายไปกับปัญหา หลายครั้งเราสับสน คิดว่าสติคือการทำใจให้เป็นกลางแบบไร้หัวใจ แต่แท้จริงแล้ว สติเป็นเพื่อนแท้ของความอ่อนโยน เป็นผู้พาเราไปพบเมตตาและปัญญา สติช่วยให้เราเห็นว่า ในโกรธมีความเจ็บปวดซ่อนอยู่ ในความน้อยใจมีความกลัว ในความริษยามีความรู้สึกพร่อง สติจึงไม่คอยตำหนิเรา แต่คอยส่องไฟให้เราเห็นว่า มีสิ่งใดกำลังเกิดขึ้นในห้องหัวใจ เมื่อเห็นชัด เราจะเลือกวางสิ่งที่ควรวาง ปรับสิ่งที่ควรปรับ และรับผิดชอบสิ่งที่ควรรับผิดชอบได้อย่างสงบ การฝึกสติไม่ได้จำกัดอยู่ที่ห้องปฏิบัติธรรมหรือป่าเขา สติเป็นศิลปะของการอยู่กับปัจจุบันในทุกอิริยาบถ เราหายใจอยู่ทุกขณะ เราเดิน กิน ทำงาน พูดคุย ร้องไห้ หัวเราะ ทุกอย่างล้วนเป็นเวทีของสติทั้งสิ้น หากเรารู้จักกลับมาหาลมหายใจ กลับมารับรู้สัมผัสในกาย กลับมาดูความนึกคิดที่เกิดดับ เราจะเห็นว่าแสงบางอย่างเริ่มสว่างขึ้นภายใน เป็นแสงของความเข้าใจว่า อารมณ์คืออารมณ์ ความคิดคือความคิด มันไม่ใช่ตัวเรา ไม่ต้องไหลไปตามมันจนหมดแรง เราเพียงรับรู้แล้ววางมันลงด้วยความเมตตา เมื่อใดที่ใจถูกรบกวนด้วยกระแสข่าวสาร และโซเชียลมีเดียที่ไหลบ่า ภาพของชีวิตผู้อื่นที่ดูสมบูรณ์แบบกว่าเราอาจทำให้เกิดความหดหู่และความอิจฉา สติชวนเราหยุดถามเบาๆว่า ตอนนี้ใจฉันรู้สึกอย่างไร เราเปิดพื้นที่ให้ความจริงได้ปรากฏโดยไม่ต้องละอาย เราอาจพบความตึงในหน้าอก มือที่กำแน่น ลมหายใจที่สั้นและรีบ เราเห็นมัน รับรู้มัน แล้วค่อยๆผ่อนคลายไหล่ ลมหายใจยาวขึ้นสักสองสามครั้ง เสียงในใจก็อ่อนลง เมื่ออารมณ์คลาย เราจะเห็นว่า ภาพที่เห็นในหน้าจอคือภาพบางมุม ไม่ใช่ชีวิตทั้งผืน และเรามีคุณค่าในแบบของเราเองเสมอ สติในงานคือความสามารถในการกลับมารู้ตัว ท่ามกลางรายละเอียดที่รุมล้อม เส้นตายที่ไล่ล่า ความคาดหวังที่โถมเข้าใส่ สติช่วยให้เราวางงานตรงหน้าอย่างเป็นลำดับ เห็นความสำคัญ ความเร่งด่วนอย่างแยบคาย หากไม่มีสติเรามักแก้ปัญหาด้วยความร้อนรนและทำผิดซ้ำ แต่เมื่อมีสติเรารู้ว่าควรหยุดหายใจลึกๆครู่หนึ่ง เปิดกระดาษเปล่า เขียนสิ่งที่ต้องทำตามลำดับ แล้วลงมือด้วยความมั่นคง ไม่ใช่เพราะกังวล แต่เพราะตื่นรู้อยู่กับขั้นตอนปัจจุบัน ในครอบครัว สติเป็นสะพานระหว่างคนรักที่มีความต่าง เมื่ออีกฝ่ายพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง สติทำให้เราเห็นความปั่นป่วน ก่อนที่คำตอบโต้จะผุดขึ้น เรารู้สึกได้ว่า หัวใจร้อน มือชา ท้องแน่น เรารู้และวาง แล้วเลือกตอบด้วยความจริงใจแทนการเอาชนะ ตอนนี้ฉันรู้สึกเจ็บเมื่อได้ยินคำนี้ ฉันอยากให้เราเข้าใจกัน ถ้อยคำที่ออกมาจากใจที่มีสติ จะชวนให้บรรยากาศอ่อนโยนขึ้น ต่างจากถ้อยคำที่ถูกอารมณ์ขับให้แล่งออกไป ด้วยแรงของความคับแค้น สติเป็นอาวุธลับของผู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่ออารมณ์ เพราะมันไม่ใช่อาวุธที่ทำร้ายใคร หากแต่เป็นสิ่งที่ป้องกันใจไม่ให้บาดเจ็บซ้ำซาก มันเหมือนล่อที่โปร่งใส เห็นทุกอย่างชัดเจน แต่ไม่รับลูกศรเข้ามา มันเหมือนดาบที่คมพอจะตัดสินลวงของความคิดและความเชื่อที่ไม่จริง เราเชื่อบ่อยครั้งว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันต้องสมบูรณ์แบบ คนอื่นต้องชอบฉันเสมอ สติพาเราเห็นว่าความเชื่อเหล่านี้เป็นเพียงความคิดที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่ใช่กฎเหล็กของชีวิต เมื่อเห็นชัดเราก็หายใจโล่งขึ้น และเลือกทางที่เมตตากับตนเองมากกว่าเดิม ผู้ที่ฝึกสติอย่างสม่ำเสมอ จะเริ่มเห็นความจริงสามประการในทุกอารมณ์ คือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่ใช่ตัวตน ความโกรธมาแล้วก็ไป ความกลัวมาแล้วก็ไป ความสุขเองก็มาแล้วก็ไป ไม่มีสิ่งใดคงอยู่นานเท่าที่ใจเราอยากให้มันคงอยู่ เมื่อเข้าใจ เราจะไม่หลงระเริงเมื่อสุข และไม่ตกใจเมื่อทุกข์ เราเรียนรู้ที่จะรับสิ่งที่มา และปล่อยสิ่งที่ไปอย่างนุ่มนวล ยิ่งไปกว่านั้น สติทำให้เราเห็นสายใยแห่งเหตุปัจจัย เมื่อเราถูกตำหนิ เราโกรธ เพราะเราเชื่อว่าถูกดูหมิ่น เพราะเรายึดภาพตัวตนแบบหนึ่งไว้แน่น เมื่อสติส่องให้เห็นเหตุปัจจัย เราจะจัดการได้ที่ต้นเหตุ เปลี่ยนความเชื่อ ปรับมุมมอง หย่อนการยึดถือ การเริ่มฝึกสติไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้ไปวัด หรือมีเวลายาวนาน เราเริ่มได้จาก หนึ่ง ลม หายใจ ที่ซื่อสัตย์ในเช้าวันนี้ ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ เปิดหน้าต่าง เปิดใจ สูดลมเข้าลึกๆ จนรู้สึกถึงหน้าท้องพอง คลายลมหายใจออกยาวๆ จนรู้สึกถึงหน้าท้องยุบ ทำเช่นนี้สามครั้ง แล้วบอกตนเองเบาๆว่า วันนี้ฉันจะพาใจกลับบ้านบ่อยๆ จากนั้นระหว่างวันเราแอบฟังลมหายใจหนึ่งรอบก่อนพิมพ์ข้อความสำคัญ หนึ่งรอบก่อนรับสายที่เราเกรงใจ หนึ่งรอบก่อนตอบกลับความคิดเห็นร้อนๆในโลกออนไลน์ ลมหายใจจะกลายเป็นเพื่อนและเป็นสมอให้เรายึด เมื่อใจจะถูกพายุอารมณ์พัด ลมหายใจจะเตือนว่าเรากลับมาอยู่ที่นี่ได้เสมอ การรู้สึกตัวในกาย คือทางลัดสู่ปัจจุบันอย่างทรงพลัง เราสามารถเลือกส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเป็นบ้านของสติ เช่น ฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้น ปลายนิ้วที่สัมผัสถ้วยชา แกว่งไกวของท้องเมื่อหายใจ หรือแม้แต่อาการตึงที่หน้าผากในยามครุ่นคิด เมื่อใดที่ใจเหม่อลอย หรือถูกดูดไปกับความคิด เรากลับบ้านของสติ รับรู้สัมผัสที่ตรงนั้นสักครู่หนึ่ง พอใจมั่นคงขึ้น ค่อยกลับไปทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้า การกลับบ้านแบบนี้ฝึกได้ทั้งวัน และเป็นการบ่มเพาะความอุตสาหะที่อ่อนโยน สติไม่ใช่การกำจัดความคิดให้หมดไป หากแต่เป็นความสามารถในการเห็นความคิดโดยไม่เป็นเหยื่อของมัน ความคิดเป็นเหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า บางก้อนขาว บางก้อนดำ บางก้อนหนาทึบจนบังแสง แต่ท้องฟ้ายังคงเป็นท้องฟ้า ไม่เคยถูกเมฆทำให้เสียหาย เราเฝ้าดูความคิดไหลผ่าน โดยไม่ต้องรบกับมัน ไม่ต้องผลักมันออก เพียงรับรู้ว่า นี่คือความคิด แล้วกลับมาที่ลมหายใจหรือกาย การไม่ไล่ตามและไม่ผลักไสคือท่าทีของสติที่ทรงพลังที่สุด และในความไม่ทำอะไรเกินจำเป็นนี้เอง ปัญญาก็ค่อยๆเกิดขึ้น เมื่อเราถูกคำพูดทำร้าย สติจะเตือนให้เราแยกข้อเท็จจริง ออกจากเรื่องเล่าที่ใจแต่ง ข้อเท็จจริงอาจมีเพียงคำพูดหนึ่งประโยค และน้ำเสียงแข็งกระด้าง เรื่องเล่าที่ใจแต่งคือ เขาเกลียดฉัน ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่มีค่า ถ้าเราหยุดเพียงครู่เดียว ใส่ใจที่ลมหายใจ แล้วถามว่า จริงหรือที่ฉันไม่มีค่าเพราะประโยคเดียว เราอาจพบว่าความเจ็บปวดส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากเหตุการณ์ แต่มาจากเรื่องเล่าที่เพิ่มเข้ามา การเห็นเช่นนี้ทำให้เราไม่ยอมแพ้ต่ออารมณ์ที่ขยายตัวเกินเหตุ เราเลือกกลับมาพูดคุยด้วยความจริง อธิบายด้วยความสงบ หรือเงียบอย่างมีศักดิ์ศรี แล้วรอเวลาที่เหมาะสมกว่า ในความทุกข์ใหญ่ของชีวิต เช่น การสูญเสียคนที่รัก การป่วยไข้ การพลัดพราก สติไม่ได้ทำให้ความเศร้าหมดไปทันตา แต่สติพาเราโอบกอดความเศร้าอย่างอ่อนโยน คล้ายเราถือเด็กทารกที่ร้องไห้ เราไม่เงียบใส่มัน ไม่ผลักมันออกไป แต่รับรู้และกอดมันไว้แน่อก ลมหายใจยาวๆ ช่วยพยุงเราให้ไม่จมน้ำตา สติในความโศกทำให้เรามีพื้นที่เล็กๆ ที่ยังอุ่นและปลอดภัยพอให้เราวางเท้าทีละก้าว ใช่ เราอาจร้องไห้ เราอาจเจ็บหนัก แต่มือของสติจะจับเราไว้ให้ไม่ตกจากขอบเหว เราจึงเดินต่อได้แม้ช้า แต่มั่นคง เมื่อลงมือทำความดีจนได้ผลสำเร็จ สติยังเป็นเครื่องมือที่ป้องกันเราไม่ให้หลงในความสำเร็จ เราเห็นความปิติแต่ไม่ติด เรารู้คุณค่าของความเพียรแต่ไม่ทับถมใคร เราขอบคุณผู้ที่ช่วยเหลือ เราแบ่งปันผลสำเร็จด้วยใจเบิกบาน เพราะรู้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัยมากมาย ไม่ใช่ฝีมือของเราเพียงคนเดียว สติเมื่อจับคู่กับเมตตาจึงทำให้ความสำเร็จงดงามขึ้นเสมอ บางคนกลัวสติ เพราะคิดว่าถ้ารู้สึกตัวมากๆ เราจะรับรู้ความเจ็บปวดชัดเจนขึ้น แล้วจะทุกข์กว่าเดิม แต่ที่จริง สติไม่ได้เพิ่มความเจ็บปวด สติแค่เปิดไฟให้เห็นสิ่งที่อยู่แล้วในห้อง เมื่อไฟสว่าง เราเดินหลบสิ่งกีดขวางได้ วางของที่เกินจำเป็นได้ และจัดบ้านได้เป็นระเบียบขึ้น การไม่กล้าดูความเจ็บปวดทำให้เจ็บยาว แต่การดูด้วยสติทำให้เจ็บสั้นและเจ็บอย่างมีความหมาย เพราะความเจ็บนั้นกลายเป็นครู ในยามที่ความกลัวก่อตัวขึ้น เช่น ก่อนขึ้นเวทีพูดในที่ประชุมใหญ่ สติสอนให้เรายอมรับความกลัวในฐานะแขกผู้มาเยือน ไม่ใช่ศัตรู เราเชิญมันนั่งลงข้างๆ หายใจเข้า รู้สึกถึงฝ่าเท้า หายใจออก รู้สึกถึงไหล่คลาย พูดกับตัวเองเบาๆว่า กลัวได้ แต่ฉันยังเดินต่อได้ เมื่อเรายอมให้ความกลัวมีที่อยู่ มันกลับเล็กลงโดยไม่ต้องต่อสู้ เพราะสิ่งที่เราเคยผลักไสจะยิ่งไล่ล่า แต่สิ่งที่เราเปิดรับด้วยสติจะผ่อนปรน สติในความรัก คือการฟังด้วยหัวใจที่ไม่ล้ำหน้า และไม่ล่าช้า เราไม่รีบแก้ ไม่รีบสอน ไม่รีบตัดสิน แต่รับรู้อยู่กับถ้อยคำ สีหน้า และความรู้สึกของอีกฝ่าย ขณะเดียวกันก็รับรู้ความเคลื่อนไหวภายในใจเราเองด้วย ความรักที่มีสติจึงไม่กลายเป็นความยึดติด ไม่แปรเปลี่ยนเป็นการควบคุม แต่งอกงามเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันได้เติบโต เมื่อปฏิบัติสติไปสักระยะ เราจะเห็นกลไกสำคัญประการหนึ่ง คือการวางใจไว้กับจังหวะ ไม่ใช่ผลลัพธ์ เราซักผ้าอย่างรู้ตัว กินข้าวอย่างรู้ตัว ทำงานอย่างรู้ตัว พูดอย่างรู้ตัว จังหวะของการมีสติทำให้เรารู้สึกว่าเรามีชีวิตอยู่จริงๆ ไม่ใช่เพียงทำสิ่งต่างๆ ไปตามความเคยชิน การมีชีวิตอยู่แบบรู้ตัวคือของขวัญอันยิ่งใหญ่ เพราะทุกวินาทีเป็นโอกาสแห่งการตั้งต้นใหม่ เราพลาดไปก็เริ่มใหม่ได้ทันที ไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ ในโลกที่เปลี่ยนเร็ว สติทำหน้าที่เป็นสมอเรือ และเป็นเข็มทิศในคราวเดียวกัน สมอเรือทำให้เรายึดกับปัจจุบัน ไม่ถูกคลื่นข่าวสารซัดไปเกินจำเป็น เข็มทิศทำให้เรามีทิศทางในการใช้ชีวิต รู้ว่าอะไรสำคัญ อะไรควรวาง อะไรควรไปต่อ สติจึงมิใช่การหนีโลก แต่เป็นทักษะในการอยู่ในโลกอย่างมั่นคงและเมตตา เห็นความทุกข์ของผู้อื่นโดยไม่จมไปกับมัน เห็นความสุขโดยไม่หลงลืมความจริง วิธีง่ายที่สุดในการบ่มเพาะสติ คือการนัดหมายกับตัวเองทุกวันในช่วงเวลาสั้นๆ อาจเป็นเช้าหลังตื่น ห้า นาที หรือก่อนนอน สิบ นาที นั่งเงียบๆ หลับตาหรือเปิดตาก็ได้ รู้ลมหายใจเข้าออกอย่างอ่อนโยน เมื่อหลงคิดรู้ว่าหลงแล้วกลับมา ไม่ต้องตำหนิตัวเอง ไม่ต้องอยากนิ่ง เพราะความอยากนิ่งทำให้กระเพื่อมมากขึ้น ยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดา เช่นนี้เอง สติจะค่อยๆหนาแน่นขึ้น โดยไม่ต้องเร่งเร้า ระหว่างวัน เราใช้สัญญาณเตือนเป็นเพื่อนกับสติ เช่น ทุกครั้งที่จับลูกบิดประตู ให้รู้ตัวหนึ่งลมหายใจ ทุกครั้งที่เสียงแจ้งเตือนดัง ให้รู้ตัวหนึ่งลมหายใจ ทุกครั้งก่อนส่งข้อความสำคัญ ให้หยุดหนึ่งลมหายใจ วิธีเล็กๆนี้ทำให้สติแทรกตัวอยู่ในกิจวัตรโดยไม่ต้องเพิ่มภาระ ในไม่ช้าเราจะพบว่าชีวิตประจำวันทั้งวันคือการภาวนา และการภาวนาทั้งวันคือชีวิตที่มีคุณภาพ เมื่อเผชิญความผิดหวัง สติช่วยให้เราเห็นความยึดว่าเราอยากให้สิ่งนั้นเป็นอย่างไร และทำไม เมื่อเห็นความอยากชัด เราไม่ต้องลงโทษตัวเอง แต่รู้ว่านี่คือความอยาก แล้วค่อยๆ คลายการจับแน่น การคลายไม่ได้แปลว่า ทิ้งเป้าหมาย หรือหมดไฟ หากแปลว่า เดินต่อด้วยความจริงใจ ไม่ใช่ด้วยความร้อนรน เหมือนเราถือดอกไม้ในมือ ถ้าบีบแน่นเกินไป กลีบจะช้ำ แต่ถ้าถือด้วยความนุ่มนวล ดอกไม้จะยังคงงาม และส่งกลิ่นหอม สติยังเป็นครูสอนเราในเรื่องการสื่อสาร เราเรียนรู้ที่จะพูดจากเนื้อใน ไม่ใช่จากแรงเอาชนะ เราเช็คใจตัวเองก่อนพูดว่า ฉันจะพูดเพราะอะไร เพื่อเยียวยา หรือเพื่อทำร้าย เพื่อให้ชัด หรือเพื่อเอาชนะ ถ้าเหตุผลไม่งดงาม เราขอเวลาตัวเองหายใจยาวๆ แล้วค่อยพูดในเวลาเหมาะสม การสื่อสารที่มีสติไม่เพียงลดความขัดแย้ง แต่ยังสร้างสะพานเชื่อมใจให้ยาวนาน เมื่อเผชิญความผิดพลาด สติทำให้เราเลือกเรียนรู้มากกว่าลงโทษตนเอง หลายคนติดนิสัยโหดร้ายต่อหัวใจตัวเอง เมื่อทำผิดเพียงน้อย ก็เคี่ยนตัวเองด้วยคำพูดแรงๆ ภายใน แต่สติเป็นแสงที่เตือนให้เราจำได้ว่า ฉันคือมนุษย์ผู้กำลังฝึกฝน การให้อภัยตนเองไม่ใช่การผ่อนปรนไร้ความรับผิดชอบ แต่การสร้างสภาพแวดล้อมภายในให้เหมาะแก่การเติบโต เมื่อหัวใจได้รับความเมตตา มันจะกล้าลุกขึ้นใหม่ เข้าใจบทเรียนและเดินไปข้างหน้าด้วยความรับผิดชอบ ในความสัมพันธ์กับเงินทอง สติช่วยให้เราเห็นแรงผลักจากความอยากและความกลัว เราอาจซื้อของเพื่อชดเชยความว่างเปล่าข้างใน หรือเก็บเงินจนตระหนี่เพราะกลัวความไม่มั่นคง สติชวนเราถามว่า ฉันกำลังซื้อเพราะต้องการจริงๆ หรือเพราะอยากหนีความรู้สึกบางอย่าง และฉันกำลังเก็บเพราะปัญญาหรือเพราะความกลัว คำถามที่อ่อนโยนเหล่านี้นำเราไปสู่การใช้จ่ายและออมอย่างสมดุล เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ในวันที่เจ็บป่วย สติทำให้เราอยู่กับร่างกายที่ส่งสัญญาณไม่สบายด้วยความเข้าใจ เรารู้สึกถึงความปวดอย่างเป็นความปวด ไม่เติมเรื่องเล่าว่า ฉันคงไม่มีวันหาย เราดูแลตนเองตามควร ปรึกษาแพทย์ กินยา พักผ่อน และขณะเดียวกันก็รับรู้ความรู้สึกในใจที่หวั่นไหว เรากอดมันไว้ แล้วหายใจไปกับมันอย่างอ่อนโยน เราไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งเกินจริง แค่ซื่อสัตย์ต่อสภาวะ และให้เมตตากับตนเองก็เพียงพอ สติยังสอนให้เราเห็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ซึ่งบอบบางและสำคัญ เช่น ช่วงตื่นนอนกับเริ่มวัน ช่วงกลับถึงบ้านก่อนพบครอบครัว ช่วงก่อนกินคำแรก ช่วงก่อนพูดคำสำคัญ ถ้าเราหยุดหนึ่งลมหายใจในช่วงเหล่านี้ วันทั้งวันจะเปลี่ยนคุณภาพ การพบหน้าลูกจะไม่ถูกความเหนื่อยจากงานมาบัง การเริ่มประชุมจะไม่ถูกความกังวลพาไปไกล การกินจะไม่เป็นเพียงการใส่อาหารลงท้อง แต่เป็นการขอบคุณชีวิตที่เกื้อหนุนเรา เมื่อสติเติบโต เราจะพบว่า ใจเริ่มนิ่งโดยไม่ต้องบังคับ นิ่งที่นี่ไม่ได้แปลว่าแข็ง แต่แปลว่าอ่อนและกว้างขวาง คล้ายทะเลสาบที่ผิวน้ำเรียบจนสะท้อนเงาจันทร์ได้ชัด เมื่อใจนิ่งเช่นนี้ ปัญญาก็สะท้อนความจริงได้ตรง เมื่อใดใจขุ่น ปัญญาจะบิดเบี้ยว เราจึงหมั่นดูแลใจให้ผ่องใสด้วยสติ ไม่ใช่เพื่อจะเป็นคนดีเลิศ แต่เพื่อจะเป็นมนุษย์ที่รับผิดชอบหัวใจของตนเอง สติที่แท้ไม่แยกจากความกรุณา เมื่อเราเห็นความทุกข์ของผู้อื่นด้วยใจที่ตื่นรู้อยู่ เราจะเอื้อมมือไปช่วยเท่าที่ทำได้ แต่ไม่เผลอให้ความช่วยเหลือนั้นกลายเป็นเชื้อของความยึดติด เรารู้ขอบเขต รู้ความสามารถ และรู้ว่าการช่วยที่ดีที่สุดบางครั้งคือการฟังอย่างลึกซึ้ง การยืนอยู่เคียงข้าง โดยไม่ตัดสิน ให้พื้นที่และเวลาแก่กัน ความกรุณาที่มีสติจึงไม่เหนื่อยล้า เพราะมันไม่แบกเกินกำลัง การไม่พ่ายแพ้ต่ออารมณ์ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีอารมณ์อีกต่อไป มนุษย์ย่อมมีอารมณ์ มันเป็นธรรมชาติ แต่ผู้มีสติจะไม่ปล่อยให้อารมณ์ขับรถทั้งคัน เขายังจับพวงมาลัยไว้ด้วยมือที่มั่นคง ยอมรับว่าพายุมีจริง แต่เลือกชะลอรถ เปิดที่ปัดน้ำฝน และหาจังหวะที่ปลอดภัยในการไปต่อ บางครั้งจอดพัก บางครั้งเปลี่ยนเส้นทาง แต่ไม่เคยยกพวงมาลัยให้พายุ บนหนทางของสติ เราอาจพบช่วงที่รู้สึกว่าฝึกอย่างไรก็ไม่ก้าวหน้า ใจยังฟุ้งซ่าน ยังเผลอ ยังโกรธ ยังกลัว อย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะบ่อเกิดของสติไม่ใช่ความสำเร็จที่วัดได้ทันที แต่เป็นการซื่อสัตย์ในทุกครั้งที่เริ่มใหม่ ทุกครั้งที่รู้สึกตัวจากความเผลอ นั่นคือชัยชนะเล็กๆ ที่กำลังหล่อเลี้ยงชัยชนะใหญ่ในอนาคต เหมือนเราปลูกต้นไม้ ทุกวันเราเพียงรดน้ำ เปิดรับแสง ตัดแต่งเล็กน้อย เราไม่อาจเร่งให้มันโต แต่มั่นใจว่ามันกำลังโตในจังหวะของมันเอง สติยังเกี่ยวพันกับศีลอย่างแยกไม่ออก เมื่อเรารักษาศีล ใจจะโปร่งและเบา สติก็เกิดง่ายขึ้น เพราะไม่มีความผิดค้างคาให้ใจฟุ้งปรุงแต่ง ในทางกลับกัน เมื่อเรามีสติ เราจะรักษาศีลได้ง่าย เพราะเรารู้ทันแรงผลักจากความอยากและความโกรธ ก่อนมันผลักเรา พูดหรือทำสิ่งที่ทำร้ายตนเองและผู้อื่น สติกับศีลจึงเกื้อกูลกันอย่างลึกซึ้ง และเมื่อทั้งสองนี้ประคองกัน ปัญญาก็เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ ในยามที่เราภาวนาด้วยการนั่งและเดิน เราอาจสังเกตเห็นอุปสรรคบางอย่าง เช่น ง่วงซึม ฟุ้ง คัน ปวดรำคาญ สิ่งเหล่านี้คือครูของเรา สติทำให้เราไม่ต้องหนีครู แต่เรียนรู้จากครู เราถามร่างกายด้วยความอ่อนโยนว่า ต้องการขยับไหม ถ้าต้องการก็ขยับด้วยสติ ถ้าไม่จำเป็นก็รับรู้ต่อไป เราสังเกตความเปลี่ยนแปลงของอาการปวด เมื่อเราเอาสติเข้าไปแตะ บางครั้งมันคลาย บางครั้งมันยังอยู่ แต่เราเห็นชัดว่ามันมีชีวิตของมันเอง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วเปลี่ยน มีช่วงเวลาที่สติจะพาเราเห็นความว่างเล็กๆ ระหว่างความคิดสองความคิด ระหว่างลมหายใจเข้าและออก ในช่องว่างนั้นมีความสงบอย่างประหลาด เป็นความสงบที่ไม่เกี่ยวข้องกับเสียง หรือบรรยากาศภายนอก เป็นความสงบของใจที่ไม่ดิ้นรน เมื่อเราได้สัมผัสช่องว่างนั้นแม้เพียงชั่วครู่ ใจจะจำรสของความสงบและกลับมาหามันอีก โดยไม่ฝืนและไม่เร่ง สัมผัสบ่อยครั้งเข้า ความสงบจะไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่งอกงามอยู่ในชีวิตประจำวัน คนจำนวนมากเริ่มฝึกสติจากความอยากหายทุกข์ นี่ไม่ใช่เรื่องผิด แต่เมื่อเดินไปสักระยะ เราจะพบว่าสติไม่ได้มีไว้เพื่อแก้ไขชีวิตให้ดีตามใจเรา แต่มีไว้เพื่อเปิดตาเห็นชีวิตตามที่มันเป็น เมื่อเห็นตามที่เป็น เราหยุดต่อสู้กับสิ่งที่ควรยอมรับ และลงมือปรับสิ่งที่เราทำได้จริง นี่คือเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการควบคุมโลกกับดูแลใจให้พร้อมเผชิญโลก เมื่อเข้าใจเราจะเบาขึ้นอย่างน่าประหลาด แม้สถานการณ์จะยังเหมือนเดิมก็ตาม สุดท้าย สติคือคุณสมบัติพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ เราไม่ได้ต้องเอามันมาจากที่ไหน เราเพียงถอดฝุ่นของความเผลอ เผยให้เห็นแสงที่มีอยู่แล้วในใจ เมื่อแสงนี้ส่องเสมอ ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ เราจะไม่ต้องย้ำคิดย้ำทำถึงเทคนิคมากมาย เพราะการรู้ตัวจะกลายเป็นนิสัยใหม่ เราจะอ่อนโยนกับตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น ตัดสินน้อยลง ฟังมากขึ้น รอได้มากขึ้น และเลือกคำที่งามขึ้น เราจะไม่พ่ายแพ้ต่ออารมณ์ ไม่ใช่เพราะเราแข็งแกร่งกว่าคนอื่น แต่เพราะเราไม่ยอมมอบอำนาจให้กับสิ่งที่เกิดดับ เรามอบอำนาจให้กับความตื่นรู้ที่อยู่กับเราเสมอ ขอให้วันนี้เป็นจุดเริ่มเล็กๆของการหันหน้ากลับมา อยู่กับลมหายใจ รับรู้กาย รับรู้ใจอย่างเป็นมิตร ถ้าพลาดก็เริ่มใหม่ ถ้าหนักก็พัก ถ้าหมดหวังก็ระลึกว่า ฉันกำลังฝึกอยู่ ความอ่อนโยนคือดิน ความสม่ำเสมอคือน้ำ ความซื่อสัตย์คือลม และปัญญาคือแสง เมื่อธาตุทั้งสี่นี้อยู่ร่วมกัน ต้นไม้แห่งสติจะเจริญงอกงามอยู่กลางชีวิตเราอย่างงดงาม และผลของมันคือใจที่เป็นอิสระ พอที่จะรัก เรียนรู้และก้าวต่อไป ในโลกที่ผันผวนด้วยความมั่นคงที่อ่อนโยน หากธรรมะวันนี้ช่วยให้ใจคุณเบาสบายขึ้นบ้าง อย่าลืมกดติดตาม ธรรมะสุขใจ ไว้เป็นเพื่อนร่วมทาง กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ และแบ่งปันเรื่องราวนี้ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อให้แสงธรรมได้ส่องถึงใจของผู้คนมากขึ้น